26 มิถุนามาถึงแล้ว วันเกิดศรีกวีแก้ว แววคำขาน เกียรติคุณสุนทรภู่อยู่ช้านาน ฝากผลงานกาบกลอนสอนเด็กไทย หาใครเทียบเปรียบปานสุนทรภู่ท่านคือครูการกวีศรีสมัย กวีสยามนามระบือ โลกลือไกล ขอน้อมใจจารึกคุณสุนทรเอ่ย สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูแตงโมกวินนามั่นหมายนะคะ ในวันนี้วันที่ 26 มิถุนายน ของทุกปีนั้นเป็นวันสุนทรภู่ สุนทรภู่คือกวีเอกของไทย และยังได้รับยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกอีกด้วยนะคะสำหรับประวัติของท่านจะเป็นอย่างไรกันนั้นไปชมกันเลยค่ะ ประวัติสุนทรภู่ สุนทรภู่เกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 สุนทรภู่เป็นอาลักษณ์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงเชิงกวี ได้รับยกย่องเป็นเชคสเปียร์แห่งประเทศไทย เกิดขึ้นหลังจากกรุงรัตนโกสินทร์ได้ 4 ปี และได้เข้ารับราชการเป็นอารักษ์ราชสำนัก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรือรัชกาลที่ 2 เมื่อสิ้นรัชกาลได้ออกบวชเป็นเวลาร่วม 20 ปี ก่อนจะกลับเข้ารับราชการอีกครั้ง ในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเป็นอารักษ์ในสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนศรีอิศเรศรังสรรค์ ในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระสุนทรโวหาร เจ้ากรมอารักษ์ฝ่ายพระราชวังบวร ซึ่งเป็นตำแหน่งราชการสุดท้ายก่อนสิ้นชีวิต ผลงานสุนทรภู่ที่โดดเด่นคือพระอภัยมณี บทกลอนนิทานเรื่องนี้ได้รับยกย่องครั้งแรกจากวรรณคดีสโมสร ว่าเป็นสุดยอดวรรณคดีไทยประเภทกลอนนิทาน และเรื่องนี้ได้รับการแปลเป็นภาษาต่างประเทศ และในปีพุทธศักราช 2529 สุนทรภู่ได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรมอีกด้วยค่ะ สำหรับความโดดเด่นในเรื่องของพระอภัยมณีนั้น แสดงให้เห็นว่าสุนทรภู่เป็นผู้มีความสนใจในเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่จากชาวต่างชาติที่เข้ามาเผยแพร่ในพระนครในสมัยนั้น คาดว่าสุนทรภู่จะพูดภาษาอังกฤษได้ และได้แลกเปลี่ยนความรู้กับชาวต่างชาติ ดังสังเกตเห็นได้จากตัวละครผู้หญิงที่ขึ้นมาเป็นผู้นำ เป็นเจ้าเมือง และมีสิทธิ์ตัดสินใจแตกต่างจากสตรีไทยในยุคนั้น ที่ต้องอยู่เหย้าเฝ้ากับเรือน ไม่มีบทบาทขึ้นมาทำงานเทียบเท่าผู้ชายได้ สำหรับผลงานสุนทรภู่ประเภทนิราศมีทั้งหมด 9 เรื่องค่ะ ได้แก่ นิราศเมืองแกลง นิราศพระบาท นิราศภูเขาทอง นิราศสุพรรณ นิราศเจ้าฟ้า นิราศอิเหนา รำพันพิลาป และนิราศพระปฐมค่ะ ผลงานด้านสุภาษิตมีทั้งหมด 3 เรื่อง ได้แก่ สวัสดิรักษา สุภาษิตสอนหญิง และเพลงยาวถวายโอวาทค่ะ ผลงานด้านบทละคร เรื่องพระอภัยนุราซึ่งเขียนขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 เพื่อถวายพระองค์เจ้าดวงประภา พระธิดาในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว จบไปแล้วนะคะสำหรับประวัติวันสุนทรภู่ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังคุณครูนะคะ และลำดับต่อไปคุณครูจะมาประกาศผลรางวัลที่นักเรียนได้เข้าร่วมประกวดแข่งขันทั้ง2กิจกรรมด้วยกันค่ะ ได้แก่ 1 กิจกรรมการประกวดระบายสีภาพสุนทรภู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง2และ 2 การประกวดการอ่านทำนองเสนาะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ถึง6ค่ะ รางวัลชนะเลิศ การประกวดระบายสีภาพสุนทรภู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เด็กชายดารินดี รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เด็กหญิงนภฉัตร สวนเจริญ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 เด็กหญิงอาชิง ฉอน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 รางวัลชนะเลิศการประกวดระบายสีภาพสุนทรภู่ เด็กหญิงธัญชนก พรหมจารี รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เด็กหญิงกิมฮุนโพ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 เด็กหญิงปิยธิดาบุญเกิด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 การประกวดการอ่านทำนองเสนาะ รางวัลชนะเลิศ เด็กชายปองคุณอภิสิทธิ์คุณ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เด็กหญิงสิตา ประทุมวงศ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 เด็กหญิงพรนวการ อัมพันธ์เพ็ญโรจน์
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องวันสุนทรภู่นะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาศึกษาหาความรู้ และร่วมกิจกรรมวันสุนทรภู่นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ